อีกหนึ่งตัวอย่างของอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความสำคัญกับแบรนด์มาก ๆ นะครับ เรียกว่าเป็นลูกรักของแบรนด์เลย อย่างแบรนด์ Cartier หรือ Bulgari นะครับ เขามักจะเลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์หรือพรีเซนเตอร์ที่ มีชื่อดูดี ดูสมกับสินค้าราคาแพงของเขาถูกไหมครับ หนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่เนื้อหอมสุด ๆ ในชั่วโมงนี้ คงหนีไม่พ้น Lisa Blackpink เพราะว่า Lisa นะครับเรียกว่าเป็นเจ้าแม่แห่งการโซเอาเลย เรียกว่าเธอใส่อะไร เธอหยิบอะไรมาก็เป็นอันว่าต้องโซเอา หนึ่งในแบรนด์ที่ได้รับอิทธิพลจาก Lisa มาก ๆ เลยคงปฏิเสธไม่ได้ก็คือ Celine Celine เนี่ยต้องเรียกว่า Lisa คือลูกรักอย่างแท้จริงเลยแหละ เพราะว่า Lisa เป็นคนที่ผลักดันสินค้าและผลิตภัณฑ์ของ Celine ให้สามารถขายออกได้ดีมาก ๆ หนึ่งในไฮไลท์ key product ที่ Lisa ผลักดันให้ Celine และขายออกได้ดีมาก ๆ ก็คือเสื้อทีเชิ้ตที่เขียนว่า Celine ดู simple ดูเรียบง่าย แต่พอใส่กับ Lisa มันกลับดูแพงและมีคุณค่ามากๆ Celine เนี่ยครับมีสินค้าใน line up ค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งในนั้นก็คือกระเป๋า กระเป๋าบางรุ่นถูกเรียกว่ากระเป๋า Lisa เลยนะครับ เวลาไปที่ช็อปก็จะใช้คำว่ากระเป๋าแบบ Lisa ใส่กระเป๋าแบบ Lisa ใส่ ซึ่งอันนี้ครับเป็นหนึ่งในความสำคัญในการดึงเอาอินฟลูเอนเซอร์มาใช้ในการเล่าเรื่องในหลากหลายรูปแบบ หรือว่าในการเล่าเรื่องผ่านแพลตฟอร์ม ไม่ใช่แค่ Celine ที่เล่าเรื่องสินค้าและผลิตภัณฑ์ผ่านเว็บไซต์ของเขาเอง แต่เป็นการเอาสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเขาส่งมอบให้อินฟลูเอนเซอร์ที่สามารถส่งมอบคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของเขาได้อย่าง Lisa ช่วยเล่าช่วยเพิ่มคุณค่าและช่วยเพิ่มยอดขายให้กับแบรนด์ของเขาได้ครับ วันนี้ถ้าคุณทำแบรนด์ คุณเองก็ต้องมองหาอินฟลูเอนเซอร์หรือมองหาช่องทางที่จะช่วยกระตุ้นยอดขาย และช่วยทำให้สินค้าและผลิตภัณฑ์ของคุณมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เหมือนที่ Celine มองเห็น Lisa และเลือกใช้ Lisa ครับ